ผลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ วันนี้เป็นวาระของการรับทราบรายงานประจำปี ของ กองทุนต่างๆหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ผม เห็นชูให้ดูนะครับ มีอยู่ทั้งหมดขณะนี้เนี่ย26 รายการ นะครับ แล้วยังมีรายงานที่เป็นเรื่องของในสภายติต่างๆเรื่องการพิจารณาของสภาเรื่องนั้น ไม่เป็นไรครับ ท่านประธานครับ ในปีหนึ่งในเดือนหนึ่งเรามีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรแค่8 ครั้งอาทิตย์ละ2 วันเดือนละ8 ครั้ง ปีหนึ่งเรามีสองสมัยประชุม แค่ได้ประชุมปีละ24 วัน ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเห็นเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับสภาเป็นอย่างนี้นะครับ สภาเราถึงต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมทำอะไรไม่ได้สักที กฎหมายต่างๆตั้งกองทุนตั้งสำนักงานต่างๆชอบเขียนนักหนาเลยว่า ต้องรายงานการดำเนินการประจำปี ต่อสภาผู้แทนราษฎร โอ้โหนี่แหละครับรายงาน ท่านขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ขอนับประชุมนะครับท่านลองหันมาดูสิครับ ว่ามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนี่เขาให้ความสนใจกับรายงาน ต่างๆเหล่านี้อย่างไร ผมฝากท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ผมเคารพยิ่งนะครับ และคณะกรรมการกิจการรัฐสภากลับไปคำนวณว่าเราจะควรแก้ไขอย่างไร ในวาระการรับทราบรายงานประจำปีเนี่ยอาจจะต้องเป็นวันพิเศษที่ไม่ใช่อยู่ในพุธพฤหัส เช่นอาจจะวันอังคารมาเซ็นชื่อแล้วก็ท่านจะไปธุระที่ไหนก็ไป ก็เอาให้เสร็จทั้งเที่ยงคืนเลยก็ได้ตีหนึ่งตีสองก็ได้ เพื่อถ้าใครสนใจก็มา ไม่สนใจก็ไม่ต้องมานะครับนี่คือข้อเสนอที่หนึ่งที่โอกาสที่ได้มา ในวาระการรายงานประจำปีของหน่วยงานต่างๆเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองครับท่านประธานครับ
แต่ที่ผมขออนุญาต
ชูให้พี่น้องประชาชนดูครับ
คุณวิรัตนะฮะ
ครับท่านประธานครับเกี่ยวข้องนิดนึงครับเดี๋ยวมันจะเข้าจะจบแล้วครับผมอยู่ในเวลา7
ไม่ครับผม
นาทีนะครับ
ไม่ครับผมเพียงจะขอขอบคุณ
ท่านประธานดูครับ
ผมขอขอบคุณ
รายงานแต่ละเล่มเนี่ยหนักเป็นกิโล ปล่อยให้ปลวกขึ้นเอาไปปลวกขึ้นท่านสสเอาไว้ก็ไม่ได้เอาไปกลับบ้านแล้วครับทิ้งอยู่ตรงเนี้ย ทิ้งเป็นขยะให้สภา เปลืองงบประมาณแผ่นดิน ทำลายสิ่งแวดล้อมของประเทศของโลกเสียกระดาษ โอ้โหบางเล่มนี่พิมพ์อย่างดีนะครับ ครับอันนี้คือเหตุที่ผม ลุกขึ้นขอ อภิปรายในเรื่องนี้ ทีนี้ จบเรื่องที่จะ แนะนำแล้วครับว่าต่อไปเนี่ย ท่านดูสิครับ รายงานของผู้สอบบัญชีของสำนักงานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผมชูให้พี่น้องดูครับ นี่คือตัวอย่างที่ดีครับ เขาเอาแค่นี้นะครับ
ครับ
ไม่กี่หน้า เพราะฉะนั้นผมฝาก คนที่ทำรายงานประจำปีทั้งหลายช่วยส่งในเว็บไซต์ก็ได้ นะฮะทุกคนสามารถเปิดได้ ท่านเอาพิมพ์หนาๆเนี่ยเปลืองเงินงบประมาณแผ่นดินอย่างมากมายเอาละครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากขอให้แก้คือสองอย่างคือหนึ่ง จัดให้มีการประชุมวาระพิเศษสำหรับรับทราบในสิ่งที่ไม่มีคนสนใจ เพราะเห็นจากคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ เรื่องที่สองเลิกเขียนเลิกพิมพ์รายงานหนักๆหนักๆเป็นขยะเยอะแยะนะครับเรื่องที่สองเอาทีนี้กลับมาครับ ขอบพระคุณท่านประธานท่านกวนท่านหน่อยนะครับเพราะว่าผมคงจะได้มีโอกาสคุยกับท่านประธานไม่กี่ปีแล้วครับ ต่อไปนะครับพูดถึงกองทุนนี้ครับกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ผมชื่นชมครับ ท่านได้งบประมาณมา 5,915 ล้านบาทเศษ แล้วท่านก็ได้ช่วย เด็กนักเรียนไปทั้งหมด 1,070,000 คนนี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมผมไม่ตำหนิอย่างอื่นท่านหรอกครับ แล้วท่านก็เขียนงบดุลมานะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามันไม่ควรมีตั้งเยอะแยะนะครับที่เหลือเนี่ย เป็นสิ่งที่เป็นขยะทั้งนั้นนะครับ ครับผมชื่นชมท่านทำงานดีแต่คราวหน้าปีหน้าฟ้าใหม่หวังว่าท่านคงจะรายงานแค่เหมือน ของ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ไม่กี่ใบและท่านก็ลงไปในเว็บไซต์ของท่านคนจะได้ชื่นชมท่านมากกว่านี้ขอบพระคุณท่านประธานครับผมจบแล้วครับขอบพระคุณท่านประธานที่กรุณาฟังผมครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณมากครับ ผมตั้งใจจะตอบคุณวิรัตว่าผม เห็นด้วยที่คุณวิรัตพูด เพราะว่าเรามีเรื่องเพื่อทราบทำนองนี้ครับ ค้างอยู่24เรื่อง เรื่องที่กำลังพิจารณาอยู่ในวาระที่ 2.3 เนี่ยเป็นหนึ่งใน24เรื่องนะครับ พอเสร็จเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเหลืออีก23เรื่อง ซึ่งเราก็เลยใช้วิธีบริหารโดย แก้ปัญหาของผู้ที่ต้องมาชี้แจง มิฉะนั้นก็จะมารอ ทั้งคณะทั้งวันวันนี้ก็มารอทั้งวันครับ คณะต่อไปเนี่ยก็มารออยู่ครับ เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นเราจัดครั้งละประมาณ 4-5 เรื่อง ปัญหาอยู่ที่ว่ามันเป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับนะครับ กฎหมายบังคับ ว่า ประจำปีต้องรายงาน ปีที่แล้วเนี่ยเราผ่านไปได้หมดทุกเรื่องเลยครับ แต่ปีนี้เนี่ยติดขัดอย่างที่เราทราบว่าเดือนแรกเรา ประชุมกันได้แล้วเดือนต่อมาเนี่ยเราหยุดไป4สัปดาห์ และสำคัญมากก็คือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเพื่อทราบ แต่เราอภิปรายเหมือนเป็นเรื่องพิจารณาเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกพวกเราว่าช่วยกันบริหารเวลา ว่าเราควรจะอภิปราย พอดีเพียงใดนะครับเพื่อให้เรื่องเนี่ยเพื่อทราบโดยไม่ต้องไปลงมติอะไร แล้วก็ดำเนินการต่อไปในเรื่องนั้นๆเพราะฉะนั้นก็ที่คุณวิรัตให้คำแนะนำนั้นก็เป็นเรื่องจริงครับว่ามันจะค้างอยู่อย่างเนี้ย เราจะ ประชุมกันไปก็อีก1สัปดาห์เรื่องเพื่อทราบปีนี้ก็จะค้างอยู่20กว่าเรื่อง ซึ่งก็จะต้องสะสางกันต่อไปนะครับในโอกาสต่อไปก็ขอความร่วมมือพวกเราคืนนี้ก็ขอความร่วมมืออย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่เพื่อร่วมพิจารณาด้วยกันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันเป็นเรื่องของกฎหมายบังคับเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าเขาบอกว่า กรณีนี้เมื่อสิ้นปีงบประมาณต้องรายงานสภา ก็เป็นประโยชน์ที่เราได้รับทราบเพียงแต่ว่าเรารับทราบนั้นเราจะใช้เรื่องอย่างนี้อภิปรายเหมือนหนึ่งกฎหมายที่รับหลักการ พูดทุกเรื่องพูด จนกระทั่ง กว่าจะผ่านไม่ได้แต่ละเรื่องเพื่อทราบเนี่ยก็ใช้เวลาผมก็จะเคยหารือแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ประสบผลสำเร็จก็จะหารือเรื่องนี้ต่อไปว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรต่อไปนะครับ จะมีอีก2ท่านนะครับก็คุณภาสกรเงินเจริญกุลกับคุณมณิวัฒน์สมบูรณ์นะครับให้ท่าน